ล่าสุดนะครับผมน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับน้องสาวสีน้องได้ออกมาพูดแบบนี้
ค่ะ แฟนคลับ FC
ว่ายังไง
จะว่ายังไง
ฟังแล้วว่ายังไง
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่ไปพูดถึงน้องโพสต์แต่ล่าสุดเห็นน้องโพสต์
ค่ะ เปลี่ยนรูปโปรไฟ
น้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่นะครับ
ล์ พร้อมข้อความแคปชั่นค่ะ
น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปนี้ครับ
ค่ะ
รูปนี้นะครับอุ้ยสวยนะน่ารักเนาะ
สวยน่ารัก
น่ารักน่ารักเป็นรูปสีชมพูหวานหวาน
แคปชั่นก็น่ารักอีก
แคปชั่นบอกว่า เป็นเด็กบ้านๆคนธรรมดา เป็นเด็กบ้านๆคนธรรมดาคนนี้
ค่ะ
ขอไม่ลืมพระคุณผู้ให้โอกาส ขอส่งกำลังใจให้คุณพ่อบอสนกพงศกรเซฟพ่อจ๋านะคะ
อืม ค่ะ ลูกสาวก็ออกมา save พ่อจ๋าเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
ก็จะได้ฟังแล้วค่ะผลงานเพลงเต็ม MV เต็มเพลงซิงเกิลล่าสุดของน้องอ๊ะอาย เพลงชื่อว่าเอิ้นขวัญให้อายนะคะวันนี้ก็ปล่อย
ครับ
teaser ออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YT หรือว่าทางด้านเพจนะคะ ก็โอ้โหยอดวิวพุ่งมากเลย แล้วก็แฟนคลับ FC หลายท่านหลายคนนะคะ เตรียมรอที่จะปั่นวิวให้กับน้องอ๊ะอายเด็กน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะคะ
ครับผม
แล้วน้องอ๊ะอายเคลื่อนไหวว่ายังไงคะบ่าวโจ้
เราได้เห็นคลิปล่าสุดนะครับที่ทางบอสนุเสียงวิหคนะครับก็ได้ลงคลิปของน้องอ๊ะอายไว้แบบนี้ขออนุญาตเปิดนะ
ค่ะ ขออนุญาตเปิดนะคะ
ครับผม
เจอลูกอ้อนแบบนี้ FC ว่ายังไง
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรค่ะ อย่าลืมไปติดตามผลงานเพลงเอิญควันไหอายด้วยค่ะ ที่ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง YouTube เลยนะคะ ช่องค่าย
ค่ะ
เสียงพูดน่ารักน่ารักเนาะ
เพลงเป็นหนึ่งอย่าลืมไปติดตามให้อีหลานะคะฝากเป็นกำลังใจ
ใส่ชุดสวยชุดที่น้องใส่ร้องเพลงด้วยค่ะ
เป็นแรงใจให้อีหลาเนี่ยด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะมีท่อนให้ฟัง
โอเค
มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มร้องสดๆให้ฟัง
อ๋ออ๋อฮะ อ๋อเหรอ
พร้อมชุดนี้
สิแม่นคู่ฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน กฎของสวรรค์บ่ปัดบายบันเบี่ยงเบนแข็งจ้อง แม่นอยู่ไกลห้อยยอดกระโดดดุงดันมาเป็นคู่ครอง แต่อายน้ำตาลงย้อนว่าบ่แม่นคู่เขา เอิ้นขวัญให้เจ้าอยู่นำเขาให้มาสา พี
ค่ะ
คืนปัตตภีแม่ขวัญไปลีอยู่ดงอยู่ป่า
ช่วงถ่าย MV เนาะ
อุ้ย เพลงดีมาก
แล้ว
เพลงดี
teaser ก็แบบปล่อยออกมาแล้ว MV อ่ะเราดู MV แล้วเราแบบฟังเพลงไปด้วยโอ้โห
อื ม
MV เขาทำออกมาได้ดีนะนางเอกปริม
อุ้ยเพลงดีเพลงนี้ต้องดังเปรี้ยงป้างแน่นอน
โอ้แล้ว MV ก็คือทั้งเนื้อหาเพลงดีคนร้องเสียงดีดนตรีดีเพลงดี
อืม อืม
MV ก็แสดงออกมาได้ดีสมจริงสมจังมาก
อืมง่าย
เอาน้ำหดหัว
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้
เวลา
เวลายังไม่ได้แจ้งแต่ว่าพรุ่ง
อ๋อที่ช่องค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง นะคะมีทั้งเพลงที่จะปล่อยในช่อง YT นะคะแล้วก็มีในช่องทางด้านเพจสามารถไปกดติดตามความเคลื่อนไหวเพลงต่างๆของค่ายเพลงเป็นหนึ่งได้นะคะพิมพ์คำว่าค่ายเพลงเป็นหนึ่งเข้าไปได้เลย
อ๋อ ครับ ครับผม
สำหรับน้องอะอายสกุณาพรเนาะก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะที่มากด้วยความสามารถค่ะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเธอนั้นคือความสามารถหลากหลายมากเลยนะทั้งการร้องเพลงการแสดงบนเวทีเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการลำเรื่องหรือว่าเล่นซิทคอม
อือฮึ ครับ อ๋อ
ก็ได้หมดเลย ตลกก็ได้เอา
พันมุกเป็นคนมีพันมุกเนาะ
สวย เขาเรียกว่าเด็กมีไหวพริบ
อืมเออเออเออเป็นคนมีไหวพริบดี
ใช่แล้วก็ ใดๆแล้วก็แฟนคลับ FC ก็หลงรักไปแล้วนะคะทั่วประเทศเลยสำหรับน้องอะอายเสียงวิหคนะคะแล้วก็น้องอายเองปล่อยซิงเกิลมาแล้วทั้งหมด3เพลงกับเพลงที่จะปล่อยพรุ่งนี้นะ
ครับ ก็คือเพลงแรกคือหลานยางามบอเพลงที่สองก็คือใจเสาะบนเกาะนาคีและเพลงที่กำลังจะปล่อยพรุ่งนี้ก็คือเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับผมฝากติดตาม
ค่ะ บนเกาะนาคี ค่ะ
เนาะแล้วก็ฝากสนับสนุนปั่นยอดวิวช่วยน้องอาอายสกุณาพ่รด้วยนะครับเป็น
ปั่น ใช ค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับ
อ่าฮะ
FC น้องอะอายนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นการ support น้องอายอีกหนึ่งช่องทางนะคะเป็นการ support ที่เราสามารถทำได้โดยไม่ได้ใครไม่มีเงินก็สามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะบ่าวโจ้นะคะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับเพลงซิงเกิลแรกขออนุญาตไล่มาถึงเพลงซิงเกิลแรกเนาะ
อือฮึ
ลานยางามบอนะคะก็เป็นกระแสที่แบบโอ้โหแฟนคลับ FC นะคะก็คือชมใน MV ในเพลงในช่อง YT แล้วเนาะแต่ว่ามาชมด้านหน้าเวทีที่เราไปชม
อืมอืมอืม
โอ้โหน้องเปิดตัวออกมาด้วยชุดด้วยอะไร ขนลุกอลังการมากแล้วเสียงน้องพุ่งมาก
เนาะเนาะเนาะ อืม
ร้านย่างอะขึ้นมาคือแบบโอ้โหแล้วเป็นเพลงที่บ่งบอกเลยว่าตัวตนของน้องอายมาจากที่ไหนยังไงนะคะ
เนาะอีหลี อืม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 
มาด้วยความ พ่อจ๋าเนี่ยไปรับอย่างเงี้ยคือรู้หมดเลยนะคะในเพลงนี้แล้วสำหรับเพลงที่2กลายเป็นไวรัลนะคะเพลงนี้ก็คือติดแฮชแท็ก1มาแรงในช่อง
ครับ
YT แล้วก็ยอดวิวตอนนี้3ล้านกว่า
อืม โอ้
ก็ทำให้ค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะคะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจากเพลงนี้เยอะมากๆแล้วก็เป็นเพลงแรกที่ติดแฮชแท็ก1มาแรงในช่องในค่ายเพลงเป็นหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะแล้วก็ฝากด้วยนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องดันให้ถึง1 มาแรงแล้วก็
ค่ะ ต้องดัน ช่วยกัน
1วัน1ล้านวิวต้องได้แน่นอน
ต้องทำเพื่อลูกสาวนะคะเพราะว่า
ครับ
น้องอะอายเองก็เป็นเรียกได้ว่าเด็กอีกคนหนึ่งที่กตัญ
ครับผม
ญูนะคะแล้วก็ เป็นเด็กอารมณ์ดีที่เวลาเราได้ดูคลิปต่างๆของน้องการแสดงเอยหรือว่าด้านหลังเวทีเขาเรียกว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังเนาะเบื้องหน้าเบื้องหลังเราก็เห็นถึงความน่ารักสดใสนะคะ
อืม อือฮึ ครับผมแล้วน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็คือจะแจกความสดใสแจกพลังบวกให้กับ FC แฟนคลับเนาะ
ค่ะ
วันนี้เห็นน้องยิ้มน่ะได้ดูคลิปแล้วน้องยิ้มน้องอ้อน
อายิ้มๆอืม
แม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออความสดใสของน้องนี่แหละเป็นเอกลักษณ์ของน้องนะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้กำลังเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นอะฮะ
พูดถึงความกตัญญูของอ๊ะอายสกุณาภรณ์ที่สาวศรีพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าน้องเป็นเด็กกตัญญู
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เรามาเห็นโพสต์ของน้องที่น้องเปลี่ยนโปรไฟล์ล่าสุดที่น้องใช้แคปชั่นบอกว่าเด็ก เป็นเด็กบ้านๆคนธรรมดาคนนี้ไม่ขอลืมพระคุณ
ค่ะ อืม
ผู้ให้โอกาส
ให้โอกาส
ขอส่งกำลังใจให้คุณพ่อบอสนกพงศกรเซฟพ่อจ๋านะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือ ด้วยกระแสเมื่อวานนี้ด้วยแหละ
อืมก็หลายๆอย่าง
แล้วน้องอายก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็เราคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเนาะ
อืม
ได้คุยกันได้เคลียร์กันแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเราสบายใจด้วย
ค่ะ เราสบายใจไปด้วยอา
เราในฐานะ FC แฟนคลับเราก็อยาก อย่างนี้แหละอยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันหรืออะไรที่ไม่เข้าใจกันอยากให้ปรับความเข้าใจกันเนาะสาวสีเนาะ
อา ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละพี่น้องครับอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เสียงวิหคด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้บอสนกบอสนุด้วยครับเสียงวิหคจะเปิดฤดูกาลในวันที่
ค่ะ 4ตุลาคมนี้ค่ะที่อุดรธานีบ้านค้อดอนแคนนะคะที่โรงเรียนค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงด้วยนะครับผมทั้งพรุ่งนี้วันปล่อยเพลงของน้องอ๊ะอายนะครับแล้วก็ฝากวันที่4ตุลาคมด้วย
ค่ะ เปิดฤดูกาลจะได้โชว์เพลงนี้นะ
โชว์อยู่แล้วต้องโชว์
โชว์แน่นอนต้องแบบว่า ซุ่มซ้อมแบบโอ้โฮเปิดตัวแน่นอนสำหรับเพลงนี้นะคะแล้วก็ใจสองมังกรนาคีน่าจะได้ฟังอีก
ครับ ครับผม
ในวันเปิดฤดูกาลอา
ฤดูกาลที่จะถึงนี้คือฤดูกาลที่5
โอ้
ฤดูกาลที่5ของทางหมอลำเสียงวิหค
5 ค่ะ
รับรองว่า5หรือ6
5 ค่ะ5 5
5เนาะ 5 ฤดูกาลที่5 รับรองว่าจัด
ค่ะ
เต็มแน่นอนแต่ว่าฉากยังไม่เห็นเผยออกมาเนาะ
ถึง ยัง
ฉากเวทียังไม่เห็นเผยออกมาแต่เวทีปีที่แล้วสวย
ค่ะ สวยๆ
สวยคือเราไปชมหน้างานเรารู้สึกว่ามันสวยพอแสงไปตกกระทบแล้วด้วยอะไรเองภาพรวมเอยมันสวย
แสง แสง อืม รวมค่ะรวมชุดแดนเซอร์แดนนักศิลปินนักร้องที่ออกมาคือสวยมาก
ครับ
แล้วก็สำหรับฤดูกาลที่5นี้นะคะจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับ FC บ้างต้องรอวันเปิดฤดูกาลเลยแต่ช่วงนี้ก็เห็นมีกลุ่มปิดเนาะ
ครับ
ก็เป็นหัวหน้านกลูกชาวนาแล้วก็เสียงวิหค Live Theater อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีซิตคอมอะไรให้ชมกันค่ะ
ครับผม ครับ
ก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจนะคะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ